เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีครับ แล้วเราก็มาถึง section พิเศษ มหัศจรรย์หนึ่งคืนก่อนสอบกับวิชาเลขครับผม โดยในคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะทำการเรียกว่าทบทวนสูตรทุกอย่างที่จำเป็นในการที่จะสอบเลข โดยพี่จะทำการทบทวนสูตรของตรีโกณมิติ แล้วก็ทบทวนสูตรของความน่าจะเป็นให้กับน้องๆนะครับผม เอาละครับ เราก็จะมาดูสูตรของตรีโกณมิติกันก่อนเลยนะครับผม โดยสูตรของตรีโกณมิติที่ควรจะรู้เนี่ยก็เริ่มจากสูตร sin cos tan ได้เลยนะครับผม โดย sin ก็คือถ้าเกิดว่ามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่แบบนี้นะครับผม แล้วก็มีมุม x อยู่ตรงนี้ sin x ก็คือมุมที่ตรงข้ามกับมุม x ส่วนด้วยมุมตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน a ส่วนด้วยด้าน c นั่นเอง ส่วน cos x ก็คือด้านชิดมุม x ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ b ส่วน c นั่นเอง ส่วน tan x ก็คือด้านตรงข้ามมุม x ส่วนด้วยด้านประชิดมุม x ก็คือเป็น a ส่วน b นั่นเองครับผม แล้ว cot x ก็คือเป็นตัวกลับของ tan x หรือก็คือ cot x เนี่ยเท่ากับ cot x เท่ากับหนึ่งส่วน tan x ครับผม sec x เองก็เท่ากับหนึ่งส่วน cos x และ cosec x เองก็เท่ากับหนึ่งส่วน sin x นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเราก็คือเอาเศษส่วนนี้มากลับกัน เพราะฉะนั้น cosec หรือคือหนึ่งส่วน sin x ก็จะได้เท่ากับฉากส่วนด้วยข้าม หรือเท่ากับ c ส่วน a และสำหรับ sec x ก็คือตรงข้ามของ cos x ก็คือจาก b ส่วน c จะกลายเป็น c ส่วน b และ cot x จากชิดส่วนข้ามก็จะกลายเป็น b ส่วน a นั่นเองครับ จาก a ส่วน b จะกลายเป็น b ส่วน a ก็เรียบร้อยครับสำหรับพื้นฐานของตรีโกณมิติ โดยค่าแต่ละค่าเนี่ยก็สามารถไล่ได้อย่างนี้ครับ โดยไล่ให้เป็นส่วนสองไปก่อน แล้วก็ไล่ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงรูทสี่ถ้า sin ก็คือไล่จากน้อยไปมาก ส่วนถ้า cos เนี่ยก็คือไล่จากมากไปน้อยนั่นเองครับ แล้ว tan ก็คือเหมือนเอาค่ามาเป็น sin ส่วน cos นั่นเอง เพราะค่าของ tan เนี่ยจริงๆแล้วเท่ากับ sin ส่วน cos ครับผม ก็จำ sin ส่วน cos จำ sin ได้จำ cos ได้ก็หาค่า tan ได้ครับ ทีนี้เราจะมาดูเอกลักษณ์ของตรีโกณมิติครับผม เอกลักษณ์ โดยเอกลักษณ์ที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็จะได้แก่ เอกลักษณ์ที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือ sin กำลัง สอง x บวกกับ cos กำลัง สอง x ได้เท่ากับหนึ่งครับผม sec กำลัง สอง x ลบ tan กำลัง สอง x ก็ได้เท่ากับหนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายจะเป็น cosec ครับผม จะเป็น cosec x กำลังสองลบกับ cot x กำลังสองได้เท่ากับหนึ่งครับ น้องๆต้องระวังให้ดีนะครับผม การเขียนกำลังสองเนี่ย ถ้าเขียนกำลังสองแบบนี้คือหมายถึง cos x คูณกับ cos x ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเขียนกำลังสองที่ x เนี่ยหมายถึงเป็นมุมของ x กำลังสองเฉยๆนะครับผม ไม่ใช่ cos x คูณ cos x ครับ ซึ่งนอกจากเอกลักษณ์สามตัวนี้แล้วก็ยังมีเอกลักษณ์อย่างอื่นอีกด้วยครับ ก็คือเอกลักษณ์ที่บอกว่า sin สอง เอ sin สอง เอ เท่ากับสอง sin a cos a ครับ หรือ cos กำลัง cos สอง เอ ครับผมขออภัยครับ cos สอง เอ ก็เท่ากับ cos กำลัง สอง เอ ลบ sin กำลัง สอง เอ ซึ่งเราก็สามารถเอาเอกลักษณ์ข้อนี้ที่บอกว่า sin กำลัง สอง x บวก cos กำลัง สอง x เท่ากับหนึ่งเนี่ยมาแปลงได้ครับผม โดยเราก็จะได้ออกมาว่าเป็น cos กำลัง สอง x นี่ครับเป็น cos กำลัง สอง x เท่ากับหนึ่งก็คือลบ sin กำลัง สอง x ทั้งสองข้างนะครับผมหนึ่งลบ sin กำลัง สอง x ซึ่งพอเอามาแทนในนี้นะครับผมแทน cos กำลัง สอง เอ เนี่ยเป็นหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ แล้วก็จะลบ sin กำลัง สอง เอ อีกรอบ ก็คือจะได้ออกมาเป็นสองลบสอง sin กำลัง สอง เอ ครับ ซึ่งค่อนข้างได้ใช้บ่อยนะครับไอเอกลักษณ์ข้อนี้ เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจาก cos กำลัง สอง เอ เป็นหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ ใช่ไหมครับ อยากจะบอกว่าในทำนองเดียวกันเนี่ยหนึ่ง sin กำลัง สอง เอ เองก็เท่ากับหนึ่งลบ cos กำลัง สอง เอ เหมือนกันครับผม โดยเราก็จะสามารถเปลี่ยนโดยหลักการที่คล้ายกันได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดออกมาเป็นตัวนี้ครับผมทำให้เกิดออกมาในลักษณะที่คล้ายกันก็คือเป็นหนึ่งลบกับอ๋อเป็นอ่าเป็นตัวลบหนึ่งนะครับผมบวกกับสอง cos กำลัง สอง เอ นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ค่า cos a หรือรู้ค่า sin a เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาค่าของตัว cos สอง เอ ได้นั่นเองครับผม นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของตรีโกณมิตินะครับ ก็และค่าอย่างสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นความน่าจะเป็นครับผมโดยสูตรความน่าจะเป็นที่พี่อยากจะให้น้องๆได้รู้ก็คือเป็นสูตร ซี เอ็น อาร์ ครับซึ่งหมายถึงแบบนี้ครับสมมุติว่าแบบมีลูกบอลมีลูกบอลอยู่แปดลูกแล้วเราก็สุ่มหยิบขึ้นมาสามลูกพร้อมกันเนี่ยสุ่มหยิบสามลูกก็คือเรียกว่าเป็นแปดเลือกสามครับผมแปดเลือกสามก็คือแปดเนี่ยหมายถึงว่าเป็นตัว n หรือคือ number นั่นเองครับเลือกก็คือหมายถึงเลือกมา r ก็คือ n เลือก r จะสามารถทำให้หาความน่าจะเป็นหรือก็คือหาหารูปแบบที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ครับเป็น n fact ส่วนด้วย r fact หารด้วย n ลบ r fact ครับผม อย่างเช่นถ้าข้อนี้นะครับผมก็จะได้ c แปด สามเนี่ย c แปดเลือกสามเนี่ยเท่ากับแปด fac ส่วนด้วยสาม fac กับแปดลบสามใช่ไหมครับก็คือห้า fac ซึ่งก็จะได้ค่าออกมาเป็นอ่าแปดคูณเจ็ดคูณหกส่วนด้วยสาม fac ครับผมเพราะห้า fac เนี่ยก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งส่วนแปด fac ก็คือแปดคูณหกคูณเจ็ดคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งก็คือจะตัดออกไปแล้วก็เหลือแค่แปดคูณเจ็ดคูณหกส่วนด้วยสาม fac นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือจะได้ออกมาเป็นแปด เจ็ด ห้าสิบหกครับผมก็คือจะมีความจะมีรูปแบบที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดห้าสิบหกแบบนั่นเองครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับสูตรของความน่าจะเป็นที่พี่ได้ยกตัวอย่างให้ดูนี่ก็คือเป็นมหัศจรรย์หนึ่งคืนก่อนสอบใน part ของวิชาเลขนะครับผมโดยพี่ก็ได้ทำการสรุปสูตรที่เป็นไปได้ให้กับน้องๆได้ฟังนะครับผมเป็นสูตรที่ได้ใช้บ่อยโดยพี่ก็ได้ยกตัวอย่างสูตรของตรีโกณมิติแล้วก็สูตรของความน่าจะเป็นขึ้นมานั่นเองครับโดยสูตรของตรีโกณมิติก็คือตรีโกณมิติด้านต่างๆแล้วก็เป็นตรีโกณมิติของค่าของมุมต่างๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตรีโกณมิติที่สามารถนำไปใช้ได้นั่นเองครับผมเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณมิติที่บอกว่า sin x กำลังสองบวก cos x กำลังสองเนี่ยเท่ากับหนึ่งเป็น sin กำลังสอง x บวก cos กำลังสอง x เท่ากับหนึ่งแล้วก็เป็น sec กำลังสอง x ลบ tan กำลังสอง x เท่ากับหนึ่งเป็น cosec กำลังสอง x ลบ cot กำลังสอง x เท่ากับหนึ่งแล้วก็มีค่าของ sin สอง a เท่ากับสอง sin a cos a กับ cos สอง a เท่ากับ cos กำลังสอง a ลบ sin กำลังสอง a หรือเท่ากับหนึ่งลบ sin กำลังสอง a หรือเท่ากับลบหนึ่งบวกสอง cos กำลังสอง a ซึ่งเราได้เอาไปใช้บ่อยมากนะครับถ้าเรารู้ค่า cos a หรือค่า sin a เราสามารถหาค่าของ cos สอง a ได้นั่นเองแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสูตรของความน่าจะเป็นที่พี่ได้ยกตัวอย่างมาให้นะครับผมเพราะว่าเป็นสูตรที่ได้ใช้บ่อยมากก็คือเป็น ซี เอ็น อาร์ หรือเป็น ซี เอ็น เลือก R นั่นเองครับเช่นถ้ามีลูกบอลอยู่แปดลูกแล้วเราสุ่มหยิบมาสามลูกพร้อมกันจากในกล่องกล่องเดียวกันเนี่ยแล้วคือจะมีวิธีการเลือกทั้งหมดเป็นแปด fac ส่วนด้วยสาม fac คูณกับห้า fac ซึ่งก็มาจากการที่เป็น n fac ส่วนด้วย r fac คูณกับ n ลบ r fac นั่นเองครับผมซึ่งก็ได้ออกมาเป็นห้าสิบหกแบบดังนี้ครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ section มหัศจรรย์หนึ่งคืนก่อนสอบสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้มี section พิเศษอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมและใครที่มีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่